เจ้าผาทองทุ่งสง
เอาถึงแล้วเหรอ
เออ ปั๊มผาทองทุ่งสง เป็นปั๊มที่รู้สึกทันสมัย มีบริการครบครัน
กินไม่ได้แล้วนะ
มีร้านโกปี้
สาวน้อย
มีอเมซอนมีแมคโดนัลล์ มีครบเลย
เยอะหรอก
นี่
เออกินไปติดสปอย
เฮ้ยมันทำไมมันนั่นไม่ได้อ่ะ ก๋วยเตี๋ยว ขนมบ้านโกไข่
โกปี
โกไข่
อ๋อโกไก่ก็มีโอเค ที่จอดเต็มหมดเลยทุกคน
นี่ไง
โอ้ตัวดิ้ง
เข้าสู่ระบบก่อน อีเมลอะไรอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเด็กมันไปซื้อแม็กกัน นี่ ซื้ออะไร
เอาโทรศัพท์แม่ไปแลกเฟรนช์ฟรายแล้วก็โทรศัพท์หนูซื้อเฟรนช์ฟราย เอ็กซ์ แอล
โอเคไปซื้อแม็ก
สี่สิบเจ็ดบาท
โอเคไป ไม่รู้ดิ
เพิ่มหนูขอ
ไป
เอ ที เอ็ม
กินไหมล่ะ
โอ้ยไม่ใช่ตู้อะ
เออไป ไป จิ้มซื้ออะไร
พ่อมีนี่แหละพายไทยเค้กใช้สามอันเข้าใหม่
เดี๋ยวพอจะมีได้ เนี่ยนุ่มมี
บาทเองสามสิบเก้า
เออ
ทำกินไอติม
ไม่รู้อ่ะ
หรือกินทั้งสอง
เอาไปตังค์ดิ เดี๋ยวพ่อซื้อกาแฟนะ เดี๋ยวพ่อซื้อกาแฟนะ หิวกาแฟไปกินกาแฟหน่อย นี่คุณเห็นไหมข้างหลังเป็นเขาผา ผาสีทองเขาเรียกผาทองมั้งประมาณนั้นผมไม่มีประวัติศาสตร์หรอก ผมไม่รู้ แต่รู้ว่าปั๊มมันใหญ่มาก อ่า โอเค ขอกินกาแฟแก้วนะ โอ้คิวเยอะไป ทุกคนมีซอนคิวยาวมากเลย เห็นหมาโกปีปะ กินกาแฟเย็นโกปี้ดีกว่าอย่างนั้น โกปี้ ร้านโกปี้ กาแฟเย็นแก้วไหมครับ ครับสแกนได้ไหม แป๊บนึงครับทุกคน ได้แล้วทุกคนมีข้าวเหนียวด้วยนะ มีไส้อัญชัน มีใบเตยปกติแล้วก็ข้าวเหนียวเหลือง นี่นะ กาแฟโกปี โอเค มันเป็นกาแฟโบราณทุกคนอุ้ย มันเป็นกาแฟโบราณนะ โอเค ถ่ายรูปผาทอง โอเคทุกคน เดินทางกันต่อ โอเคสำหรับปั๊มนี้เป็นพับจุดพักรถนะพักรถพักคนได้หมดเลย ผาทองอ่ามีปอท อ่า โอเคประมาณนี้ มีอเมซอนมีครบทุกอย่างเลยโอเคเดินทางกันต่อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ